สองสามรอบ
ว่าตอนแรกๆไปไปบ่อยแค่ไหน
อาทิตย์ละครั้งเอง
เอง
รู้จักการเป็นกฎของการจ้าง host เหรอเขาห้ามเรียกเด็กเดิมๆนะติช่า
เคยหลงรักตกหลุมรักกับ host หรือเปล่า
host ส่วนใหญ่เอาเต็มที่เคยนอนด้วยกันเฉยๆแต่ไม่เคยมี Sex
จริงอะ Hello and welcome to I Can Teach ยินดีต้อนรับพี่เนยหวานเจ้าแม่บาร์โฮสค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นเกียรติมากเลยค่ะ
เป็นเกียรติจริงๆเหรอ
เป็นเกียรติจริงๆ เพราะว่าเราไม่เคยมีเจ้าแม่บาร์โฮสมา
ก็เพราะไม่เคยมีคนทำไง
ก็เลยมีคำถามเยอะแยะมากมาย แต่ก่อนที่เราจะไปตรงนั้น เราจะไปเรื่องของบาร์โฮสต่างๆ ทุกคนต้องรอดูนะ อยากถามความรู้เกี่ยวกับ Sex ว่าเรามีมากแค่ไหน เป็นแบบ education อะเชิงนี้
ในมุมมองแรกเนาะพอทุกคนเห็นพี่ไปบาร์โฮสอย่างเงี้ยก็จะคิดว่าแบบเฮ้ยคุณเนยแม่งต้องเชี่ยวชาญหรือแบบเป็น
ค่ะ
professional หรือ you are like expert อะไรประมาณนี้ใช่ไหมซึ่งแต่จริงๆแล้วเป็นคนที่แบบไม่ค่อยแต่ก็รู้บ้างอะไรแบบนี้วันนี้ก็เลยแบบนะต้องมาหาติช่า
อืมอืมอืม อ่ะฮะ มาหาติช่าโอเค ถามได้นะ ถ้าเกิดมีอะไรที่หนูรู้แล้วหนูก็ถามพี่เรื่องที่พี่อยากหนูอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับพี่
อ่ะได้
โอเคแปลว่าตอนเด็กๆเนี่ยเรารู้เรื่อง Sex มากน้อยแค่ไหนคะพี่เหมือนกับถ้าเกิดเรียนในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราก็เรียนสุขศึกษาเนาะพวกสุขศึกษาเราก็จะรู้นิดๆหน่อยๆนั่นแหละการป้องกันพี่เองพี่เรียนจบโรงเรียนผู้หญิงล้วนไงมันก็เลยไม่ได้แบบไปโฟกัสเรื่องนั้นเยอะส่วนใหญ่มันก็เป็นอย่างอื่นแทนเนาะแบบทอมทอมดีๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
มันก็จะอีกอารมณ์นึง feel เวลาฟังเพื่อนคุยก็จะแบบว่าเออกูใช้นิ้วนะอะไรประมาณนี้กูไม่ได้ใช้ตรงนั้นมันก็แบบมีแค่บางคนที่แบบมันไปหาแบบแฟนข้างนอกเรียนก็จะแบบมันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอมึงอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าใครแบบว่าเจอแฟนที่แบบว่ายิ่งใหญ่ยิ่ง
อ่าฮะ อือฮึ
proud ในตัวเองมากอะไรไอเราก็รับฟังอย่างเงี้ยนะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามาได้ลองเองก็ตอนช่วงที่เราแบบช่วงประมาณมัธยมหกได้ละ
ค่ะ พี่เข้ามาในวงการบาร์โฮสได้ยังไงคะ ครั้งแรกเกิดอะไรขึ้น
เกิดจากความที่เรามีแฟนมาเนาะเราไม่สมหวังแล้วบวกกับแบบว่าไอ้เหตุผลที่มันไม่สมหวังมันจะเป็นเพราะว่าหนึ่งพี่ทำงานหนักเอยโดนนอกใจบ้างอะไรหลายๆอย่างมันก็เลยทำให้เราหา
อืม
way out ที่แบบมันจะพาตัวเองไปให้แบบมันมีความสุขโดยที่เราไม่ต้องพึ่งใครก็ได้ปะวะณตอนนั้นพี่ยังไม่รู้เลยแต่เพื่อนพี่อะแบบแนะนำมาไง
อืม อืม อ่ะ
เฮ้ยมึงมึงเคยไปแบบบาร์โฮสบาร์โฮสมันคืออะไรวะมึงกูไม่รู้จักเออมันก็แนะนำพี่เนยมาพี่เนยก็แบบเออกูก็ลองแต่พี่ไม่กล้าบอกมันไงว่าพี่ไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่อายมัน
คือต่อให้ ต่อให้เพื่อนแนะนำแล้ว
แต่กูไม่กล้าบอกอะไรอย่างเงี้ย
เราแอบไปเอง
อืมไปเองครั้งแรกที่ไปอะมาประมาณสามปีที่แล้วเนาะเฮ้ยพอไปครั้งแรกเราก็งำงำงงอะไม่เคยเป็นไงไม่เคยไม่รู้เป็นยังไงพอเขาก็แต่เขาก็จะมี
อืม อ่ะ
พี อาร์ เนาะ พีอาร์
ค่ะ
มาคอยแบบเรียกน้องๆให้หรือแบบแนะนำให้ว่าแบบคนไหนมันเป็นดาวคนไหนมันแบบเออที่สุดเลยวะพูดอะไรเงี้ยเออพี่ก็เอาหมดก่อนแหละตอนนั้นนะเพราะพี่ไม่รู้ไงก็คือจะถามเขาก่อนว่าที่เนี่ย
อ่ะฮะ
drink เท่าไหร่ดื่มอะค่าดื่มมันเรียกเป็นเหมือนทิปอะแต่เราไม่จำเป็นต้องให้น้องดื่มกับเรานะก็คือแค่แบบว่าโอเคให้น้องคนนี้ห้า drink อย่างเงี้ย drink ละเท่าไหร่ที่นี่สองร้อยเจ็ดสิบค่ะก็คูณไปแค่นั้นประมาณนั้นเองแล้วกลายเป็นว่าเหมือนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยมันตอบโจทย์เราพี่เจอผู้ชายที่มันสเปคพี่พี่ชอบผู้ชายขาวๆตี๋ๆอย่างงี้ใช่ปะพี่ก็แบบ
อือฮึ อืม โอเค อ่าอ่า
เอาล่ะ เนี่ยแหละใช่เลย แล้วหลังจากนั้นเริ่มอัปเกรดตัวเอง
ยังไงคะ
ไปหลาย ๆ บาร์ขึ้น
อ๋อคือตอนแรกเราก็ไปบาร์เดียวก่อน แล้วก็เอ้ยชอบแบบนี้แล้วรู้สึกว่า
เออ อาทีนี้ก็ไปที่นี่ที่นี่ที่นี่จนเราแบบมาเจอบาร์ที่มันใหญ่ที่สุดอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าไม่ไปไหนแล้ว เพราะว่าเด็กที่นั่นเขาค่อนข้างแบบ high นิดนึงอะไรเงี้ย high-end อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบจมปากอยู่แต่ที่นี่นะทีนี้ไปบ่อยเลย
ค่ะ นะคะ
จากที่เมื่อก่อนแบบเดือนนึงไม่เท่าไหร่เดี๋ยวนี้ก็อาทิตย์หนึ่งสองสามรอบ
อ่ะสมมติตอนแรกๆไปไปบ่อยแค่ไหน
อาทิตย์ละครั้งเอง
เอง
<laughs>
คืออาทิตย์ละครั้งเองมันคือเดือนละสี่ครั้งนะคะพี่
ไม่ ไม่สิแต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นที่ทุกคนเขาเรียกพี่ว่าแบบว่าแบบเจ้าแม่ใช่ไหมก็เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งมันเดี๋ยวนี้มันไป สามสี่ ครั้งไงเข้าใจปะสามสี่ครั้งไงเข้าใจปะแล้วหลังจากนั้นก็คือกลายเป็นว่ากล้าเรียกเด็กมากขึ้นไงโดยที่แบบ you ไม่ต้องมายุ่งกับฉันฉันจะเรียกเองถ้าแบบเดี๋ยวนี้พี่อาจจะไม่ค่อยเรียกด้วยซ้ำถ้าพี่เดินผ่านเข้าไปใครสะดุดตาพี่พี่จำชื่ออย่างเดียวเลยแล้วพี่ก็มาบอก พี อาร์ เอาน้องคนนี้มาแค่นั้นเอง
Fun fact.
ค่านิยมในสังคมไทยมักสอนให้ผู้หญิงนั้นรักนวลสงวนตัว ไม่ควรใกล้ชิดกับผู้ชาย แต่ในปัจจุบันยุคสมัยของเราได้มีความก้าวหน้ามากขึ้น และค่านิยมบางอย่างก็ค่อยๆ เปลี่ยนไป ทำให้ธุรกิจบาร์โฮสกลายเป็นธุรกิจที่ได้รับเสียงตอบรับจากผู้หญิงจำนวนมาก บาร์โฮสคือสถานบันเทิงที่เปิดให้บริการคล้ายกับบาร์ทั่วๆไป โดยมีเด็กโฮสหรือชายหนุ่มรูปร่างหน้าตาดีทำหน้าที่ take care entertain คอยรับฟังปัญหาและเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด เรียกได้ว่าได้รับการบริการเสมือนเราเป็นเจ้าหญิงกันเลยทีเดียวค่ะ โดยสถานบันเทิงสไตล์นี้เกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่นเมื่อปี หนึ่งเก้าหกหก ซึ่งนักวิชาการชาวญี่ปุ่นมองว่าการมีโฮสต์คลับนั้นเกิดขึ้นจากปัญหาฝังรากของสังคมญี่ปุ่น ที่ผู้ชายส่วนใหญ่เป็นช้างเท้าหน้า และมักจะมีท่าทีเย็นชา ไม่แสดงความรัก ไม่รับฟังปัญหาใดๆของผู้หญิง แตกต่างกันอย่างมากเมื่อเปรียบเทียบกับหนุ่มโฮสที่ทั้งหน้าตาดี อ่อนโยน เป็นผู้ฟังที่ดี แม้จะเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องแลกมาด้วยเงินก็ตาม
มันมีการยืนเรียงเลยตอนแรกๆมันจะมีเรียงให้เราเลือกอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
อ่ะฮะ
แล้วพี่รู้สึกตื่นเต้นไหมพอเลือกอะแล้วตอนแรกอะหนูเคยไปแค่ครั้งเดียวไงหนูเลยมีความแบบกลัวเขาเสียใจอะ
ไม่ไม่สิเราแบบมันกลายเป็นความรำคาญแล้วสิสำหรับพี่เพราะเด็กมันเยอะเหลือเกินมันประมาณสองสามร้อยนึกออกปะ
โอ๊ยสงสารพี่เนยจังเลยเด็กมันเยอะเหลือเกินอ่ะ
แต่อย่างว่าแหละบางคนเขาไม่เคยไปไงมันก็ต้องอาศัยการยืนเลือกนะติช่าแต่ถ้าแบบอย่างกับพี่มันไปจนแบบชินแล้วอะพี่ก็ไม่ต้องยืนแล้วไงพี่ก็มองมองสอดสายสายตาแล้วว่าคือตาพี่ไวไงติช่าเออ
อือหือ ไวแค่แบบถ้าเกิดเดินเข้าไปพี่จะเริ่มหลุด
ก็เห็นแล้วไงว่าคนไหนหน้าใหม่อะไรเงี้ยเพราะส่วนใหญ่มาใหม่ทุกครั้งนั่นแหละพี่ไม่ค่อยเรียกเด็กเดิมๆติช่าไม่รู้จักการเป็นกฎของการจ้าง host หรอกเขาห้ามเรียกเด็กเดิมๆนะติช่า
อะไรพี่เนยหวานอะไรอะทำไมกฎนี้
ถ้าถ้า you เรียกเด็กเดิมๆอ่ะ you ก็จะหลงรักเขาใช่ไหม
กฎของการไปบาร์โฮสคือห้ามเรียกเด็กเดิมๆเพราะว่า
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะหลงรักเขาเพราะเด็กมันน่ารัก <laughs>
แปลว่าเราเป็นคนทำตามกฎเหรอ
เราตั้งเองอะไรอย่างเงี้ยแบบหลายๆคนไปเที่ยวบาร์โฮสมุมแรกอะมองแล้วเดี๋ยวมึงก็หมดตัวอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อ๋ อ อืม อืม
ดังนั้นเราก็เซตมาให้ตัวเองแล้วว่าเออหนึ่งไม่เรียกซ้ำอย่างน้อยก็ต้องวนอะ turn อะแต่มันดีนะการที่เราเปลี่ยนเด็กบ่อยๆอะ
มันดีเหรอ
มันได้คนละ mood นะติช่า
อ่าอ่า
เขาก็ลืมไปแล้วติช่าจับอะไรเขาไปคนก่อนก็ช่างมันคนใหม่ก็เริ่มใหม่
เริ่มใหม่เป็น feel ใหม่
เออ feel ใหม่
หนูถามพี่เนยหน่อยการที่ตัวเองตั้งกฎแบบนี้เป็นเพราะว่าเคยหลงรักตกหลุมรักกับ host หรือเปล่า
host แต่ในชีวิตพี่พี่ก็ต้องพูดก่อนเนาะว่าตั้งแต่จ้าง host มาจะบอกว่าไม่เคยตกหลุมรัก host เลยมันก็เป็นไปไม่ได้
โอ้ย
ฉันเคยหลงรักเขาฉันเคยหลงรักเขา <laughs> ชอบจริงๆชอบถึงขั้นแบบว่า
พี่เล่าเหตุการณ์ก่อนว่าไปเจอเขาแล้วทีนี้ไปเจอเขาบ่อยแค่ไหนกว่าจะมาชอบอยากรู้ moment ว่า
เอาตรงๆมันเริ่มจากการที่แบบว่าพี่อ่ะก็ไปเที่ยวบาร์โฮสเนาะ พี อาร์ พามาแนะนำน้องเข้ามาใหม่อะไรเงี้ยเป็นต่างชาติเกาหลีอะไรเงี้ย เออสเปคฉันพอดีเลย
อ่ะ
แรกๆฉันก็ไม่ได้เอะใจอะไรแต่ว่าอีเนี่ยก็รู้สึกว่าเออคนนี้แหละใช่ที่สุดแหละแล้วหลังจากนั้นนะพี่ก็เลยแบบเหมือนเขาขอแบบไลน์เอาไว้เนาะอะไรเงี้ย แน่นอนธรรมดา host ชอบขอไลน์แล้วไม่ใช่เราสวยนะไม่อยากจะ contact เราให้มาหามันต่อ
ไม่เขาไม่ keep contact อะ
อ่ะ keep contact อะไรเงี้ยพี่ก็แบบเอออยู่ว่างไหม I แบบรับงานเอาไว้รีวิวร้านนู้นร้านนี้หรือว่าอะไรจริงๆไม่ได้รับหรอกคือกูซื้อเองอะไรเงี้ยแล้วก็แบบฟอร์มฟอร์มอะไรเงี้ยเออ I จ้างออกไปกินข้าวหน่อยอะไรเงี้ยไปกินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยก็จองอะไรเงี้ยก็ไปวันนั้นมันก็ทำให้เราสนิทมากขึ้นไงพอมันสนิทมันคุยกันบ่อยขึ้นไง
อ่า อือหือ อือหือ
พอมันคุยกันบ่อยขึ้นเออกินข้าวหรือยังจนกระทั่งแบบพี่ก็เหมือนเป็นเพื่อนเขาอะเราก็บอกเขาว่า I ไม่ได้อยากเป็นแฟนนะเออเป็นเพื่อนก็ได้
คือตอนนี้เราพูดว่า protect protect ตัวก่อนว่าเราไม่อยากจะใกล้กว่านี้
เออ ไม่เออไม่อยากใกล้กว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่แต่แต่มีอยู่คลิปนึงที่พี่แบบเหมือนจ้างเขามาข้างนอกพี่ก็ถ่ายแบบคลิป TikTok อะ
อืม
พี่ก็บอกเขาเลยว่าเออ I like you นะแต่เขาคงคิดว่าพี่พูดเล่นๆเปล่าวะติช่า
โอ้หนูก็คิดเพราะว่าถ่ายลงคลิป TikTok ก็นึกว่าคอนเทนต์
แล้วเขาก็บอกว่า I like you too แบบเนี้ย <laughs> แล้วพี่ก็แบบเฮ้ยมึงชอบกูด้วยเหรอวะอะไรเงี้ยหลังจากนั้นอีนี่ใส่ยับเลยอีนี่แบบมึงออกมาเลยกินข้าวไปไหมอะไรเงี้ยพี่เนยไปเที่ยวเกาหลีพี่เนยก็แบบอยู่อยู่เกาหลีอยู่เหรอโอเคออกมาเจอกันได้ไหมกินข้าวกันอะไรเงี้ยเออนู่นนี่นะแต่พี่เป็นคนนึงแหละเวลาที่เราแบบรู้สึกว่าเราชอบใครอะอย่างพี่ไม่ได้
อือหือ
treat เขาแบบ host อะ
อืม
พี่ treat เขาแบบคนมีความรู้สึกจริงๆอะนึกออกปะ treat แบบ
อืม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 
host มัน treat เงินทองอะ
อืมอืมอืม
เออนี่มัน treat ด้วยความแบบ feeling อะนึกออกไหม
อย่าอย่ามันจะเป็นอีกมันจะ feel
มันจะอีก feel นึงอะอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งเขาก็คงรับรู้ในส่วนของนั้นแหละอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็พอหลังจากนั้นเขากลับมาไทยอีกรอบนึงใช่ไหมแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่แบบพี่ไม่รู้ละเขาหึงเขางอนเขาอะไรไม่รู้เพราะว่าด้วยความที่พอพี่ไปเที่ยวบาร์โฮสบ่อยๆอย่างที่พี่บอกนิสัยพี่เนาะพี่จะเปลี่ยนหน้าคนไม่ซ้ำต่อให้พี่รู้สึกว่าพี่ชอบใครพี่ก็ยังรู้สึกว่าพี่ต้องเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋ออ๋อค่ะ อย่า อือหือ
เขาคงงอนอะมันก็เลยทำให้เราแบบไม่ได้คุยกันต่อหรือแบบ continue กันต่ออะไรประมาณเนี้ย
วันหนึ่งกับการไปเที่ยวบาร์โฮสเป็นยังไงตั้งแต่ตอนเริ่ม
มันอยู่ว่าหนูไปที่ไหนที่พี่ชอบก็คือในเวลาที่พี่รู้สึกแบบวันที่พี่เครียดอะ
อืม
วันที่พี่เครียดมากๆอะไรเงี้ยพี่ก็จะแบบว่ารู้สึกว่าพี่ไปแล้วพี่ผ่อนคลายเพราะว่าพี่จะ drink
อือหือ
พี่ก็จะดื่มดื่มจะรู้สึกว่าตัวเองพอแต่ไม่ได้ถึงขั้นเมานะอยากจะจะหอมฉันก็หอมอะไรเงี้ย
พี่เคยเห็นอะไรแบบในนั้นในบาร์โฮส
deep แค่ไหนเอาตรงๆถ้าแบบในเคสพี่พี่ไม่มี deep เพราะว่าส่วนใหญ่เอาเต็มที่เคยนอนด้วยกันเฉยๆแต่ไม่เคยมี Sex
จริงอ่ะหนูจะถามเลยว่ามี
เออ
Sex กับ host หรือเปล่า
ไม่แต่ว่าถ้าในเคสคนอื่นอะมี อย่างคนที่พี่ชอบพี่อยู่เกาหลีด้วยกันอะค่อมแล้วค่อมอีกยังไม่เอาพี่เลย <laughs> เรื่องจริงติช่า
ทำไมยังไง
จริงมันทำให้พี่เสีย self มากเลยนะเว้ยติช่าคือแบบ
เป็นเพราะอะไรอ่ะ
พี่ก็ไม่รู้พี่ถึงขั้นโทรไปปรึกษาเพื่อนแล้วมันทำให้พี่แบบเป็น panic เลยเขาให้เกียรติกูหรือเขาเกลียดกูวะเขาให้เกียรติกูหรือเขาเกลียดกูวะ พี่ถามงี้เลยนะเว้ย
อันนี้คือมีมนะเขาให้เกียรติกูหรือเขาเกลียดกูวะ
เออ
แต่พี่เคยคิดแบบ theory แบบเวอร์ๆไหม
อืม
หนึ่งมันเกย์หรือเปล่าสองมีลูกเมียหรือเปล่า you know anything can happen
คือมันอาจจะมีมุมมองว่ามันแบบบางอย่างบางทีเขาก็แบบ you เป็นเขาก็จะพูดเสมอว่า you เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของ I เลยนะคำว่าเพื่อนนึกออกปะกูไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกูอยากเป็นเมียมึงอะไรอย่างงี้
อือฮึ เพื่อน เออเออเออ
เข้าใจปะคือในความคิดพี่พี่คิดแบบนี้ไงเออแต่แบบคือเขาก็จะคงแบบ
อือฮึ อืม
slow อะนึกออกปะ step by step อะ
อืม เนี่ยแล้วแล้วคนที่พี่เลือกมี Sex ด้วยอ่ะมันก็ต้องเป็นยังไงที่ไม่ทำงานใน host หรือเป็นยังไงคะพี่อยากรู้
ที่ไม่ต้องทำงานใน host อะคือคนที่จะต้องแบบรู้สึกว่าเออใช่แต่ก็มีคนคุยพี่ก็มี Sex ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะพี่มีคนคุยพี่ไม่ได้ใช้บริการแต่อย่างเดียวถูกปะล่ะ
อือฮึ งั้นหนูมีคำถามอีกเซตหนึ่งเลยนะ
อ่ะได้อะถามมา
มีคนคุยและยังไปบาร์โฮสอยู่ซึ่งคนคุยเราต้องโอเคหรือมันเป็นยังไงมันเป็นการ
อืม ต้องโอเค ไม่โอเคก็ไม่เอา
แล้วผู้ชายที่เราไม่ใช่บาร์โฮสแต่เราคุยด้วยอะ
ประเภทไหน
ประเภทไหนไปเจอที่ไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ทำงานปกติเป็นผู้เป็นคนไม่ต้องกินเหล้าเมายาไม่ดูดบุหรี่ความใส่ใจความที่เขาแบบ continue คุยกับเราอยู่ตลอดแบบห่วงใยอะนึกออกปะมันไม่ได้ห่วงใยแบบอารมณ์
อือฮึ
host อะคืออันนั้นไม่ต้องจ่ายเงินอะนึกออกปะ
ถ้าเกิดไป host เราจะเลือกแบบ look ข้างนอกที่เราชอบ
ถูก
แต่ถ้าเกิดเป็นข้างนอกที่แบบว่าไม่ใช่เป็นใน host เราจะเลือก personality มาก่อน
ถูกถูก
แปลว่าอาจจะไม่ต้องหล่อแบบ six pack ไม่ต้องสูงเกินไป
ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องขนาดนั้น
มาถามกันเรื่องบาร์โฮสอีกนิดนึงเราไป spend กับเด็ก host ถึงร้านนี่ไง
มันก็ไม่ได้แบบทีเดียวล้านอะนึกออกปะแต่มันก็แบบค่อยๆให้เพราะพี่ก็ไม่ใช่พวกที่แบบว่า
อือฮึอือฮึ
stupid เท่าไหร่พี่ก็แบบทยอยให้มาเราเราอยู่แบบไม่ได้เกณฑ์แบบว่า real stupid อย่างเงี้ยเราอยู่ในเกณฑ์ที่ว่า going to be stupid going to be stupid แบบเนี้ยเขาจะ
พี่บอกว่าพี่มีกฎว่าจะไม่ค่อยวนเด็กมันก็เลยจะเฉลี่ยกันไงแต่ไอคนที่มันแบบได้เยอะเนี่ยทำไมมีอะไรที่เราชอบ
อืม พี่ก็จะมีคนที่แบบคุยแบบแบบไม่ได้เขาไม่เรียกว่าคนคุยเรียกว่าคนเลี้ยงอะพี่ก็เลี้ยงเลี้ยงเอาไว้แบบมันน่ารักดีอะเนาะเลี้ยงไว้นานคุยเลี้ยงมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
พี่เหมือนกับแฮมสเตอร์อ่ะพี่ก็เลี้ยงไว้ไม่น่ารักดีเนาะเลี้ยงเลี้ยงเนี่ยอ่ะแล้วการเลี้ยงเป็นยังไงคะแตกต่างกับการไปที่
เราก็ให้แบบเงินเดือนเขาสมมติอยู่เข้าบาร์ไปลูกค้าอยู่แบบอยู่ดีแบบคอหายอยู่แบบโอเค I จะเข้าร้านนะถ้าพี่วันนั้นพี่อยากเจออยู่ต้องมาหา I ก่อนฮิวไปต่างประเทศไปไหนต้องไปด้วยกันหมดทำอะไรด้วยกันได้อะไรเงี้ย
มีคนเคยพูดน่าจะไม่ใช่ไม่ใช่เคสของพี่เนยแต่มันมีคนที่บอกว่าพอไปบาร์โฮสอะเด็กบาร์โฮสหลายคนอะได้รายได้ดีมากที่บาร์โฮส
อ่ะใช่
แล้วลูกค้าไปกับแท็กซี่กลับกับแท็กซี่เด็กโฮสไปแล้วนะครับขี่บีเอ็ม
ขับพอช
อะ
คือแต่ล่าสุดเด็กที่พี่เลี้ยง แม่งขับเบนซ์เท่าพี่ มันโทรมาว่าพี่ครับ ผมเอาเงินที่พี่ให้ผมอะทุกเดือนอะแล้วก็เก็บไปซื้อรถ รถตอนแรกกูก็นึกโตโตโยต้าฮอนด้าเออได้ไม่เป็นไรซีวิกก็ขับได้เพราะมันยัง under เราไงไม่เป็นไรใช่ปะเอาสรุปถ่ายมาจ้าสามแฉกเลยจ้าถ่ายรอบคันนี่ตัวไหนตัวใหม่เลยเหรอมึงมึงขับตัวใหม่เลยเหรออะไรเงี้ยมันก็โทรมาหาน้องอะภูมิใจแต่อีเนี่ยคิดในใจอีเงินที่กูให้ไปทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นสามสี่ล้านแล้วเหรอเนี่ยอะไร
คือเราให้ในระยะเวลาที่เราไม่รู้
พี่ก็เลยแบบว่าโอเคงั้นฉันต้องเปลี่ยนรถอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉันจะมาขับเหมือนเธอไม่ได้นะเพราะบางทีเขามารับพี่ไปกินข้าวอย่างเงี้ยพี่บอกก็ดีเหมือนกันแหละพี่ไม่ต้องขับรถพี่ไปหนูก็มารับพี่แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยอืม
อือฮึอือฮึสำหรับใครเริ่มเที่ยว host รีวิวนะคะแบบสไตล์คนไม่มีตังค์เยอะไปไปเที่ยว host ต้องเตรียมใจเตรียมเงินเตรียมอะไรยังไง
โอเค เริ่มต้นจากค่าเปิดโต๊ะก่อนค่าเปิดโต๊ะนี่พี่เอาแอสเป็นตัวตั้งเนาะ
อือฮึ
ค่าเปิดโต๊ะมันอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย
อืม
ทีนี้เราอยากไปเที่ยวแบบยังไงให้แม่งแบบว่า safe ที่สุดเลยชวนเพื่อนเลยจ้าสี่คนพอไม่ต้องเอาเยอะเพื่อนสี่คน host อีกสี่คนเป็นแปดคนแล้วโต๊ะหนึ่งแปดคนแล้วเดี๋ยวมันอึดอัดไปไงแค่นี้เรากำลังดี
โอเคอะ
ถูกไหมอาหารสี่ค่ะ ตกคนละสี่ร้อยอ่ะสี่ร้อยถูกไหมอ่ะเรียก drink น้องเริ่มต้นห้าดื่ม
เออเออ
อ่ะก็ห้าดื่มก็อีก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เนาะเราต้องมีค่า พี อาร์ ด้วยแหละ พี อาร์ คือ manager คือเราจะไม่มีไม่ได้บางคนบอกว่าไม่เอาได้ไหมคุณเนยไม่ได้ค่ะเพราะว่าอะไรเราต้องมีคนคอยแบบว่าพี่หนูอยากได้เด็กคนนี้ก็ต้องให้เขามาเรียกให้พี่หนูอยากแบบเหมือนปัญหาอะไรเขาจะเป็นคนดูแลโต๊ะเรา
อือฮึ
อันนี้ก็ให้เขาสักห้าดื่มละกัน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ หารสี่ค่ะ อ่ะแค่นี้ละค่ะไปได้ละ
แล้วเด็กจะอยู่กับเรานานไหมคำถาม
อืม อ๋อเอาตรงๆนะแบบว่าคือส่วนใหญ่ก็ประมาณสองชั่วโมงแหละ
อุ้ยก็อยู่ได้พอประมาณถ้าเกิดสมมติว่าอยากอยู่สี่ชั่วโมงไปเที่ยวสี่ชั่วโมง
อืม ให้เขาสักสิบดื่ม
แบบ สิบดื่ม
บวกเพิ่มไปอีก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ค่ะ
สี่พันห้า
อ่ะค่ะเท่านี้ละค่ะ
สี่พันห้าร้อยนะคะคือ starting นะคะสำหรับคนที่มีงบหน่อยนะอันนี้ก็คือไปเที่ยวอัสการ์ดได้แต่ว่าที่อื่นอาจจะถูกลงมาในเวอร์ชั่นคนรวยหน่อยอยากเน้นความสนุกเลยต้องทำยังไงให้ได้แบบมากที่สุดกับการ spend money เนี้ย
ไปคนเดียวเลยค่ะเปิดโต๊ะพันหกเรียกเด็กมาเลยค่ะสี่ห้าคนให้คนละสามสิบ drink เอาสามสิบ drink คูณห้าค่ะร้อยห้าสิบใช่ไหม
ใช่แม่
ร้อยห้าสิบคูณสามร้อยเจ็ดสิบค่ะ
ร้อย
เขาก็เก่งเลยเขาเร็วอยู่นะเขาทำธุรกิจเยอะนะ
ร้อยห้าสิบคูณสามร้อยเจ็ดสิบ
คุณในหวานดูอะ
ห้าหมื่นห้า
อ่าบวกอีกพันหกค่ะ
ทำไมคะ
บวกพันหก
เอาโต๊ะ
อ่าแล้วก็บวกค่า พี ไอ อีกห้า drink พอพันแปดห้าสิบเอาค่าเหล้าด้วยค่ะเหล้ากินอะไรเฮนเนซี่ป่ะ
โอเคอะ
เฮนเนซี่เนี่ยเกือบหมื่นนะตีสักหมื่นหนึ่งอ่ะบวกอีกหมื่น
บวกอีกหมื่นก็เจ็ดหมื่นหกหมื่นแปด
อ่านี่แหละประมาณนี้ค่ะ
มีอะไรจะฝากคนดูไหมคะอยากได้ตามช่องทางไหนหรือมีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเคงั้นก็เอาตรงๆเลยก็มาตรงนี้เนาะเราก็ไม่ได้แบบว่าที่จะมาแบบ
ค่ะ
suggestion you ให้แบบ you ต้องไปเที่ยวบาร์โฮสอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเวลาทุกครั้งที่เราไปเที่ยวก็สิ่งหนึ่งที่เนยต้องบอกก่อนว่าคือสติมีสตังค์อย่างเดียวไม่ได้ก็ต้องมีสติด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ต้องแบบไปทุ่มซะหมดตัวอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องพวกนี้มันอาจจะดูแบบว่าแปลกแยกไปจากสังคมเนาะสังคมไทยอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงเที่ยวผู้ชายมันอาจจะดูแบบไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้แบบสังคมมันก็เปิดแล้วล่ะผู้หญิงก็ค่อนข้างแบบ
อืม อือหือ อืมอืมอืม
confident ในระดับหนึ่งหรือว่าสามารถที่จะแบบว่าดูแลตัวเองได้อันไหนที่มันเป็นความสุขไหนก็อยากให้เลือกทำในสิ่งตรงนั้นอะไรเงี้ยเลือกใน
อือฮึ
way ของตัวเองแบบเนี้ยค่ะแล้วก็ได้
อืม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 
enjoy กับชีวิตของตัวเองแค่นั้นเองนะคะเดี๋ยวพี่ฝากช่องทาง
อือฮึ ได้เลยค่ะ
ช่องทางเอ่อ TikTok ค่ะหวานเนยนะคะแล้วก็
ขึ้นให้
ไอ จี ค่ะหวาน underscore เนยค่ะฝากด้วยนะคะ
ฝากติดตามพี่เนยหวานด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบ episode นี้นะคะ ก็ฝาก like subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ คอมเมนต์สำคัญมากเลยนะคะ มันจะช่วยอัลกอริทึมบอก YouTube ว่า เอ้ย ช่วยดูช่วยดันนะคะ ใครชอบ อี พี นี้อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์สักนิดหน่อย อ่ะ เจอกันค่ะ bye สาวๆ เคยเป็นไหมคะ ตอนเป็นประจำเดือนแล้วใส่ผ้าอนามัยเนี่ย รู้สึกเปียก แฉะ เลอะอับ ไม่สบายตัวสุดๆ เลยค่ะใช่มีอีกทางเลือกหนึ่งมาแนะนำนะคะ นี่คือถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะ เป็นถ้วยที่ทำมาจากซิลิโคนทางการแพทย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเป็นการพับไปอย่างนี้ใส่เข้าไปในช่องคลอดนะคะ แล้วมันก็จะเปิดเป็นการรองรับเลือดค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าเจ็บเพราะว่าซิลิโคนเนี่ยเป็นซิลิโคนนิ่มค่ะ พอใช้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงออกมาเทเลือดทิ้งนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดค่ะ ข้อดีของตัว Flow Days นะคะ ก็คือเป็น reusable ค่ะนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประหยัดทั้งเงิน ประหยัดทั้งเวลา แถมยังลดขยะไปได้เยอะมากเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไม่มีกลิ่นเลยค่ะ เพราะว่าเลือดเนี่ยไม่ได้สัมผัสกับอากาศหรือว่าแบคทีเรียนะคะทำให้คุณเนี่ยมั่นใจได้ตลอดทั้งวันค่ะ ไม่ว่าคุณจะไปว่ายน้ำเล่นเต้นโยคะอะไรก็แล้วแต่นะคะ ใช้ชีวิตแบบอิสระแล้วก็มั่นใจกับถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะ สามารถติดตามโซเชียลมีเดียของเราได้นะคะ ทาง Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ Flow Days แล้วก็ ไลน์ นะคะ at Flow Days เว็บไซต์ค่ะ my flow days dot com Flow Days live with confidence พอพี่ไปพี่พี่ไปไปกับผู้หญิงหรือไปคนเดียว พี่ไปกับเพื่อนไหมหรือไปยังไงไปยังไง
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะไปคือไปคนเดียวแต่ว่า
สุดๆไปคนเดียวไหม
ชอบไง คือไปนั่นมันไม่เหงาเลยนะมันไปหาได้ข้างหน้าอยู่แล้วไงนึกออกปะยูอยากได้ใครอะไรเงี้ยพี่ไปจนคนรู้จักพี่หมดแล้ว
อือหือ อือหือ เชื่อ
เออมันก็ไม่เคยเหงาอ่ะเดินเข้าไปว่าพี่เนยอย่างเงี้ยให้อย่างเงี้ยเลยกูมาบ้านเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งอะนึกออกปะ
อืม น่าจะเป็นบ้านหลังที่สองของจริง